พระพุทธเจ้าท่านตรัสละเอียดมากนะคะ อย่างการปฏิบัติ ต่อกันและกันเนี่ย เราดูแล้วเราน่าทึ่งมากเลย อย่างเช่นบอกว่าพ่อแม่ควรจะดูแลลูกอย่างไร แล้วก็ลูกจะตอบแทนดูแลพ่อแม่อย่างไร แล้วก็น่าทึ่งมาก แม้กระทั่งที่ว่าสามีภรรยาดูแลกันและกันอย่างไร สองอย่างที่เหมือนกันก็คือภรรยาห้ามนอกใจสามี สามีห้ามนอกใจภรรยา อันนี้คือการปฏิบัติต่อกัน แล้วก็ที่ไม่น่าเชื่อก็คือบอกว่าสามีเนี่ยจะต้องซื้อของมีค่าให้ภรรยาด้วยนะคะ และภรรยาพึงยกย่องสามีและดูแลสามี
คือ ตรงนี้สำคัญมากเลย
มหัศจรรย์มากเลยบอกให้สามีซื้อของมีค่าให้ภรรยาเนี่ยค่ะ
หน้าที่ตรงนี้นะสำคัญ
ค่ะ
มีคนชอบพูดสุดโต่งว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องในตัว ไม่ใช่ธรรมะที่พระเจ้าสอน
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องนอกตัว ไม่ใช่ธรรมะ
เรื่องทรัพย์
ต้องเป็นเรื่องในตัว
เรื่องอะไรพวกนี้
ที่แท้แล้วเข้าใจผิด
ค่ะ
เพราะไม่มีใครอรหันต์หมดไม่มีใครเข้าไปบวชหมดไม่มีใครคิดไปทางนี้หมด ต้องอยู่ในโลกกันเป็นส่วนมาก
คือเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ใช่ว่าเจริญด้านเดียว
เช่นว่าทำงานทางบริษัททางโลกโลกิยะ
ค่ะ
ทำงานทางตำแหน่งงานปกครองโลกิยะมีสามีภรรยา
โลก
ทางโลกเท่านั้นพระเจ้าทรงทราบ ท่านไม่ได้สอนเฉพาะเรื่องภายในว่าโอ้กรรมฐานอย่างเดียว
ให้คนมาบวชทั้งหมด อ่าฮะ
ท่านเลยบอกว่าหน้าที่สามีทำไง
ค่ะ
หน้าที่ภรรยาไงหน้าที่ลูกน้องทำไงหน้าที่เจ้านายทำไงหน้าที่ปกครองทำไงบอกไว้หมดเลยนี่คือเรื่องนอกเท่านั้นนะแล้วจะไปบอกว่าไม่ใช่คำสอนของพระเจ้าไง
ค่ะ
และที่สุดยอดก็คือว่า
มีการเถียงกันด้วยเหรอคะว่าไม่ใช่
ไหน
นะแต่ข้อนี้ไม่มีการเถียงกันใช่ไหมคะว่าไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า
มี คำสอนอย่างเช่นหน้าที่ของสามีหน้าที่ภรรยาเช่นท่านสอนว่าหน้าที่ สามีทำไงอย่างที่พูดเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่ว่าเราจะแต่งงานกัน ขยันมาก ขยันเอาของไปให้
ความสม่ำเสมอ
คอยสังเกตอยู่เชื่อว่า
<laughs> มีของกำนันแจกทั้งบ้าน
คนที่รักเราเนี่ยชอบอะไร
<laughs> ค่ะ
เมื่อชอบอะไร ก็สร้างกรรมดีด้วยการเอาของที่ชอบไปให้
ค่ะ
จนงงว่ารู้ได้ไงเนี่ย เอามาเนี่ย
<laughs>
เอาไปให้ อันนี้คือกรรมดีแล้วได้ผลกรรมทำให้คนเขารัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม นี่คือกรรมดีแล้วก็เลยรักกันอย่างสม่ำเสมอจนถึงขนาดยอมแต่งงานด้วย นั่นพอแต่งงานไปแล้วเนี่ย คนมักไม่ทำต่อไป
เห็นภรรยาเป็นทาสให้ปฏิบัติพัดวี
ไม่ให้ของ นั้นพระเจ้าก็เลยบอกไว้เลย1 2 3 4 5สามีต้องให้เครื่องประดับ
ภรรยา
นี่สุดยอดตรงนี้ โอ้พระเจ้าท่านบอกเองนี่นะแต่งงานไปแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าพูดไปแล้วก็ อย่าลืมมันเกิดภรรยานะ ของอะไรครบรอบวันแต่งงานอะไรเอาให้นะอะไรลักษณะนั้นเลย
ค่ะ
ก็ทำให้กับเหมือนกับว่าต้นไม้ที่ถูกรดน้ำอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ใบไม่เหี่ยวไม่แห้ง
เจริญใจ
สดชื่นมีความสุขครอบครัวแฮปปี้ดิ
และภรรยามีหน้าที่ใดมีหน้าที่ดูแลให้เกียรติยกย่องสามี
ยกย่องกันไปยกย่องกันมาก็ให้ยกย่องท่านให้ยกย่องทั้งสามียกย่องภรรยาภรรยายกย่องสามีและก็ไม่ก้าวล่วงก้าวร้าวไปถึงบรรพบุรุษพ่อแม่ของแต่ละฝ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะเคารพ
เนี่ย
และห้ามนอกใจด้วยนะ <laughs> ทั้งคู่
ไม่ให้นอกใจ
ห้ามนอกใจทั้งคู่เลยส่วนพ่อแม่เนี่ย ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะมีหน้าที่แบ่งปันสมบัติให้ลูกก่อนตาย และดูแลคู่ที่เหมาะสมให้กับลูกด้วย นอกจากที่จะชี้ถูกชี้ผิดให้การศึกษา ยังต้องดูแลเรื่องคู่ครองแล้วก็แบ่งสมบัติให้ลูกนี่ก็ละเอียดมากนะคะ
บอกให้ละเอียด
แล้วลูกมีหน้าที่รักษาทรัพย์พ่อแม่ด้วย
คือตรงนี้สุดยอดมาก
สุดยอดจริงๆ
คนโบราณเนี่ย เขาไม่ได้มีลูกแล้วก็ทำให้ลูกเดือดร้อนเราสังเกตไหมเวลาพ่อแม่ตาย
อ๋อต้องพอ
ลูกเดือดร้อนนะ
ใช่ค่ะ
หลายครอบครัวเลย
ไม่มีแม้กระทั่งเงินทำศพใช่ค่ะ
ไม่ได้วางแผนเลย มีแต่ลูกไม่วางแผน เมื่อไม่วางแผน โอ้โห เคว้งคว้างแล้วเรียนก็เรียนไม่จบ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เตรียมการเลย แต่พ่อแม่สมัยก่อน จึงมีตำนานว่า ไม่ให้ลูกตื่นสาย สมัยก่อนนะเดี๋ยวจะเสียราศี หน้าตาเสียราศีหมดต้องตื่นก่อนถ้าตื่นทีหลังทำให้คนตื่นก่อนเอาสิ่งที่เป็นอัปมงคลจากร่างกายมาถมทับทำให้ไม่ก้าวหน้าทำให้อัปมงคลก็คือให้ตื่นมาไม่ทำอะไรก็ไม่เป็นไรให้ตื่นมา
ทำมาหากิน
นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้ามาดูพ่อแม่ทำอะไรหุงข้าวกวาดบ้านไปไร่ไปนาไปอะไรให้ดูอย่างนี้นะ ให้ขยันเหมือนพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ทำอะไรให้ดูเป็นแบบหุงข้าวไงมาดูแม่ พ่อไป ไถนาไงดูพ่อพ่อไปไร่ไปทำไงพ่อเป็นช่างไม้ดูพ่อ ลูกดูหมด แม่เป็นช่างไม้เหมือนพ่อ เป็นช่างไม้เหมือนพ่อทำขนมเก่งเหมือนแม่เห็นไหม ทีนี้พอแม่ตายพ่อตายเขาไม่เดือดร้อนเลยเขาไปทำหม้อแกง อย่างเพชรบุรีเนี่ย แม่จบป.4 ลูกก็ทำหม้อแกงส่งลูกของตัวเองเรียนปริญญาโทไปตั้งหลายรายใช่ไหม เนี่ย เกิดจากการว่าวางแผนเสร็จ แล้วก็ลูกเป็นช่างไม้โอ้โหมีงานทั้งปีจองกันข้ามปีให้ไปทำบ้านนั้นบ้านนี้
ฝีมือดี
นี่คือเป็นตัวอย่างว่า ลูก มีอาชีพมีการงานได้เพราะพ่อแม่ ให้วิชาไว้เลยบางทีก็อาหาร
ดูแลคู่นี่ก็ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ให้ดูแล
อันนี้คือมรดกนะ
เหรอคะ
เพราะว่าบางคนไม่มีมรดก
ลูกคือมรดกเหรอคะ
คืออย่างนี้ที่พระเจ้าบอกว่า
ต้องดูแลเรื่องคู่ครองฮะ
แบ่งมรดกให้เนี่ย บางคนไม่มี มรดกอันนี้คือมรดกนะ แม่พ่อไม่มีเงินทองจะกองให้พ่อไม่มีเงินทองจะกองให้จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ และได้ปริญญาบัตรมานี่คือมรดกนะ
อ๋อค่ะ
มรดกไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์
ค่ะ
ถ้ามรดกเป็นทรัพย์สิ จะมีปัญหามากกว่านี้ซะอีกนะ
และเรื่องคู่ล่ะคะทำไมต้องดูแลเรื่องคู่ให้ลูกด้วยคู่ครองอะค่ะ
อันไหน
พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ดูแลเรื่องคู่ครองให้กับลูกด้วย
เอ้า เพราะพ่อแม่มีประสบการณ์ก่อน ที่เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกได้นี่คือสามีนะนี่คือภรรยากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย ผ่านด่านอะไรมามั่ง
แสดงว่าท่านมองว่าการมีชีวิตคู่นี่คือเรื่องสำคัญของมนุษย์
สำคัญดิเพราะว่าส่วนใหญ่แตกร้าวกันบ้านแตกสลายขาดไงแต่พ่อแม่มีประสบการณ์อ่ะ
ค่ะ
โอ้กว่าจะได้แม่มานะเนี่ยกว่าจะได้พ่อมาเนี่ยต้องผ่านช่วงชิงกันมาขนาดไหนต้องทำดีขนาดไหนจึงได้แม่มาเป็นคู่ครอง ต้องทำดีขนาดไหนจึงได้พ่อซึ่งมีฝีมือทำมาหากินเก่งได้มาเป็นคู่ครอง
ค่ะ
ฮะ แล้วก็คนนั้นสิแหมขี้เหล้าเมายาการงานไม่เอาเลยแม่ก็เลยไม่เลือกคนนั้น มาแนะนำอย่างนี้มาดูแลอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปบังคับนะไม่ใช่คุมถุงชน แต่ว่าเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
คนนี้ไม่ไหวหรอกลูกนะ คนนี้ใช้ได้ลูกคบกันไว้ดีแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆไอ้ที่เขาให้ดูฤกษ์ไม่ใช่อะไรนะ ถ้าไม่ดูฤกษ์แต่งทันทีเลยแต่ที่ให้ดูฤกษ์นั้นก็เพื่อว่า
ชะลอให้ถึงเวลาเหมาะสม
ชะลอไว้ดูฤกษ์เพื่อให้ชะลอไว้ว่า ดูกันไปว่าใช้ได้ไหมเพราะมันดูไว้แต่ยังไม่แต่งงานกันก็อาจจะเลิกได้แต่หมายนี้ดูฤกษ์แล้วเลิกกันหมดเลยเลิกกันไป
สมณะล่ะคะสมณะที่อยู่เบื้องสูงเนี่ย
หมายถึงการทำบุญไง
ท่านตีความว่าเป็นการทำบุญ
เราจะเอาสมบัติ มาใส่ตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้จักใจกว้าง ต้องรู้จักเผื่อแผ่ แล้วการให้กับคนที่ดีเหมือนกับ เรา ทำนาเนื้อนาดี เมื่อนาเนื้อนาดีเราหว่านข้าวไปเห็นไหม ข้าวก็ขึ้นงอกงามเมื่อนาไม่ดีเนื้อนาเป็นพิษดินไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเช่นอันนี้ปลูกดินจังหวัดนี้อำเภอนี้ปลูก
ค่ะ
ส้มเขียวหวานอันนี้ปลูกส้มโออันนี้สตรอเบอรี่มันจะขึ้นตามธรรมชาติทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
พระที่เราสวดกันอยู่เนี่ยปุญญเขตังโลกัจจาติเป็นเนื้อนาบุญเขตตังไว้ว่านา ถ้าพระเป็นพระไม่ดี ก็จะทำให้ ได้บุญน้อยเพราะว่าบุญไม่งอกเงยไม่งอกงาม แต่ถ้าดีก็งอกงาม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสมณะก็คือผู้ที่จะทำให้เรางอกงามมีบุญพระเจ้าจึงแนะนำว่า ทำบุญกับใครไม่ทำบุญกับพระ และก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทำบุญกับพระ ท่านยัง
ผู้ทรงศีล
ขวายความไปว่าใครเดือดร้อนให้ทำกับเขา
ค่ะ
จะว่าอะไรแก่พระล่ะจะป่วยเก่าไปกับพระท่านยังบอกว่าช่วยสัตว์เดรัจฉานให้รอด ช่วยสัตว์บริขารให้พ้นพิการช่วยสัตว์เดรัจฉานให้ตายช่วยสัตว์เดรัจฉานไม่ให้อดอยากเวลาจะกินอะไรอย่ากินก่อนนะ เอาข้าวเอาปลาให้สัตว์ไปก่อนโปรยให้เขากินใช่ไหม
คิดถึงตัวเองทีหลัง
ว่าจะได้แล้วท่านก็เลือกว่าเนี่ยพระดีที่สุด ที่จะทำให้เราบุญมากกว่าเรื่องอื่น เงินช่วยเรายังไม่พอ นะบ้านช่วยเรายังไม่พอตำแหน่งช่วยเรายังไม่พอเพราะพวกนี้มันเป็นหลักประกันให้เราไม่เจ็บป่วยก็ไม่ได้อายุสั้นก็ไม่ได้ ก้าวหน้า ยังไม่ได้ 100% แต่ถ้าบุญด้วย
ต้องมีบุญ
ช่วย 100% จะสมบูรณ์ อันนี้ยังก็อยู่ครบหมด ลูกควรทำไงถ้าอกตัญญูต่อพ่อแม่ซึ่งเป็นทิศสำคัญ ลูกก็จะเจริญไม่ได้ ขนาดพ่อแม่ยังทรยศ แสดงว่าก็ทรยศคนอื่นหมด
อกตัญญูต่อครูผู้ให้วิชาความรู้
บอกว่าสมบูรณ์หมดแล้วนะในนั้นนะในทิศนะ ไหวทิศอย่างนี้นะ
กับบ่าวไพร่อีกที่จะต้องมีความเมตตา
ใช่
และบอกได้ซ้ำไปว่าบ่าวไพร่จะต้องรู้คุณเจ้านายยังไง
ใช่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ค่ะ
นะเสือพึ่งป่าพึ่งเสือเรือพึ่งพายต่างพึ่งซึ่งกันนะ ที่ว่าป่าพึ่งเสือก็คือ ถ้าหากว่า ไม่ได้เสือคนตัดป่า เพราะคนกลัวเสือเลยไม่ตัดป่า และถ้าป่าไม่มีเสือก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
พึ่งซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เรือกับพายพึ่งกันไม่มีซึ่งกันและกันก็ไปไหนมาจอดแช่อยู่งั้นนะ
ค่ะ
บ่าวพึ่งนายนายพึ่งบ่าวมีเจ้าของบริษัทใหญ่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศอบรมพนักงานให้โอวาทพนักงานทีไรก็บอกว่า บริษัทเราไม่มีใครเป็นฮีโร่นะ พอพูดปั๊บรู้กันทั่วประเทศว่าบริษัทอะไร เขาจะสอนเจ้านายสอนลูกน้องตลอดว่าไม่มีใครเป็นฮีโร่ในบริษัทนี้
ต้องช่วยกัน
ไม่มีใครเป็นบุญคุณมากกว่ากัน เป็นรากเป็นใบเป็นกิ่งเป็นผล มีส่วนสัมพันธ์กันหมด ตัดรากทิ้งตายหมด ตัดกิ่งทุกวันตัดกิ่งทุกวันรากตายด้วยนะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้น เจ้านายมีคุณต่อลูกน้องลูกน้องมีคุณต่อเจ้านาย ลูกน้องเจ็บป่วยเจ้านายจะลืมไม่ได้ต้องไปดูแลไปเยี่ยมไปรักษา
ค่ะ ค่ะ
นี่ สามีก็พักเขาเป็นไรภรรยาเขาเป็นไรพ่อแม่เขาเป็นไรเยี่ยม พ่อแม่ตายไป ถ้าเจ้านายไม่ไปงานศพพ่อแม่ของลูกน้อง อย่างนี้ผิดหลักที่พระเจ้าสอนไว้ว่าทิศนี้ นายดูแลบ่าวไง บ่าวดูแลนายยังไง
ค่ะ ผิดก็ไม่มีความเจริญทั้งนายทั้งบ่าว
ไม่มี ไม่ไหวแล้วอยู่ไปเนี่ยบริษัทนี้สไตประท้วงสไตประท้วงอยู่เงี้ย
เจ๊ง ค่ะ
ใช่ไหม
จะได้เห็นเลยนะคะว่าเราเริ่มต้นกันตั้งแต่สนทนาธรรมตั้งแต่เรื่องการพูดปดนะคะการพูดปดทำให้นำไปสู่ความชั่วทั้งปวงนะคะความชั่วทั้งปวงมันทำให้เกิดกรรม กรรมที่เป็นกรรมไม่ดีที่มันก็จะพัวพันไปถึงญาติบริวารทั้งปวงของเราที่รับกรรมเราต่อแล้วเราก็ไล่ไปจนถึงว่าพระพุทธเจ้าเองเนี่ยจริงๆแล้วละเอียดละออมากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้หมดเรียบร้อยเลยว่าการจะดูแลทุกคนให้ได้บุญโดยทั่วถึงกันเนี่ยไม่ว่าคนอยู่ทางทิศใดก็แล้วแต่รอบกายรอบบริวารเราเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติที่ละเอียดละออ ที่ถ้าหากว่าปฏิบัติได้เช่นนั้นนี่ก็คือมีแต่เจริญแล้วก็ไปในสู่ทางบุญไม่ใช่ทางกรรมกับชั่ว นะคะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะที่ในชีวิตเราไม่มีคำตอบจาก พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า <laughs> นะคะกราบนมัสการค่ะ
ได้
ค่ะวันนี้รายการธรรมนิยามนะคะ คิดว่า ข้อธรรมะที่เราพอจะรู้ๆพอจะคุ้นๆหรือเชื่อบ้างแต่ว่าไม่ซึ้งถ้าหากว่าเราเริ่มต้นทบทวนศึกษาและทำความเข้าใจอีกสักครั้งหนึ่งมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นคำตอบสำหรับชีวิตที่เป็นมงคลและเป็นความดีค่ะวันนี้ธรรมนิยามลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ